ถือเป็นข่าวดีสำหรับชาวมักเกิลทั่วโลก เมื่อมีการประกาศว่า เจ.เค. โรว์ลิ่ง ได้เขียนบทหนังภาคแยกของ แฮร์รี่ พอตเตอร์ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยหนังเรื่องนี้จะนำเรื่องราวมาจากหนังสือ Fantastic Beasts and Where to Find Them หรือสัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่ ซึ่งเขียนโดยโรว์ลิ่งนั่นเอง สำหรับผู้ที่เปิดเผยข่าวนี้ก็คือเดวิด เฮแมน โปรดิวเซอร์ของหนังเรื่องนี้ ซึ่งเขายังบอกอีกว่าหนังภาคแยกนี้เตรียมเปิดกล้องในปีหน้า และกำกับโดยเดวิด เยตส์ ซึ่งเคยกำกับแฮร์รี่ พอตเตอร์มาแล้วถึง 4 ภาค
Only I can forever.
Fantastic Beasts and Where to Find Them จะแบ่งออกเป็น 3 ภาค โดยวางกำหนดฉายภาคแรกวันที่ 18 พฤศจิกายน 2016 ภาคที่ 2 16 พฤศจิกายน 2018 และภาคที่ 3 วันที่ 20 พฤศจิกายน 2020
Trip. You're gonna have so much.
ปล่อยตัวอย่างทางการออกมาแล้วสำหรับ Jurassic World ภาคที่ 4 ของหนังไดโนเสาร์ยอดฮิตอย่าง Jurassic Park ที่แฟนๆ รอคอยมากว่า 10 ปี โดยภาคนี้ผู้กำกับสตีเวน สปิลเบิร์กจะมาควบคุมงานสร้าง และให้คอลิน เทวอโรมากำกับและร่วมเขียนบท นำแสดงโดยคริส แพรต สำหรับ Jurassic World เล่าเรื่องราวหลังเหตุการณ์ใน Jurassic Park ภาคแรกผ่านไป 22 ปี ซึ่งมีการฟื้นชีวิตให้กับสวนสนุกไดโนเสาร์ขึ้นอีกครั้ง ก่อนจะเกิดข้อผิดพลาด จนทำให้มนุษย์ต้องหาทางเอาตัวรอดจากสัตว์ดึกดำบรรพ์เหล่านี้ให้ได้ เตรียมเข้าฉาย 12 มิถุนายน 2015
Peter.
นำกลับมาสร้างเป็นหนังอีกครั้งสำหรับปีเตอร์แพน นิทานสุดคลาสสิกโดยนักเขียน ชาวส กอต J.M.
I long for the day that I can come back for you and explain everything.
Barrie ที่คราวนี้ใช้ชื่อว่าแพน โดยได้ฮิวจ์ แจ็คแมนมารับบทกัปตันแบล็กเบียร์ด รวมด้วยนักแสดงดังมากมาย ทั้งอแมนดา เซฟราย รูนี่ มารา กาเลต เฮดลัน คาร่า เดเลวีน สำหรับบทปีเตอร์แพนตกเป็นของหนุ่มน้อยเลวี่ มิลเลอร์ เข้าฉาย 17 กรกฎาคมปีหน้า
Because the more you think you see,
พระเอกหนุ่มมาร์ค รัฟฟาโล โพสต์ภาพลงอินสตาแกรม เผยชื่อทางการ
the easier it'll be to fool you.
ของหนังภาคต่อ Now You See Me หรืออาชญากรปล้นโลก ว่าจะใช้ชื่อ The Second Act ซึ่งภาคที่ 2 นี้เล่าเรื่องราวต่อจากภาคแรก หลังทีมนักมายากลซึ่งสร้างชื่อเสียงจากการโจรกรรม ได้รอดพ้นเงื้อมมือของ FBI แต่กลับต้องเผชิญกับการไล่ล่าครั้งใหม่ที่อันตรายไม่แพ้กัน กำกับโดยจอห์น เอ็ม ชู โดยได้นักแสดงชุดเดิมกลับมาครบทีม
Whatever is about to follow, whatever this grand trick is,
และเสริม ทัพด้วยแดเนียล แรดคลิฟและเจโจ กำหนดฉาย
is really going to amaze.
10 มิถุนายน 2016
Look closely, because the closer you think you